เริ่มต้นสิ่งแรกที่เราจะทำนะคะก็คือการรวนหมูนั่นเองจ้า หมูรวนให้สุกนะคะ ใส่น้ำต้มสุกสักเล็กน้อย ส่วนผสมในการทำลาบหมูมันไม่มีอะไร เพราะเรามีผงปรุงรสลาบนั่นเองจ้ะ ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น พอหลังจากที่หมูเริ่มสุกนะคะ รวนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมด หอมแดงตะไคร้ต้นหอมผักชีอะไรมีอะไรก็ใส่ลงไป อย่าลืมข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วด้วยเพื่อความหอม ตามด้วยพริกป่นและปรุงรสอาจจะน้ำปลาหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ตามความชอบนะคะ ที่สำคัญคือขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บให้มันนั่นเองจ้า เอาละค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟแล้วแหละ ตอนนี้ทรายพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราไปดู insert ท้ายคลิปนะคะ บอกตามตรงว่าไม่มีผัก คือเป็นคนกินกะหล่ำปีไม่ได้ก็เลยไม่ insert ผักเข้ามาจ้า เอาละค่ะเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปจ้า มาค่ะเริ่มเตรียมกันอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับเนื้อหมูเนี่ยทุกคนสามารถเลือกได้เลยจะใช้สันในสันนอกหมูสไลด์หมู3ชั้นอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะถ้าชอบมันๆเนี่ย หมู3ชั้นก็เลิศอยู่นะแล้วก็จะมีกะหล่ำปีซอยค่ะมีพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมสับที่ทรายบอกไปนะจ๊ะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำตาลทรายสักเล็กน้อย อันนี้ความชอบเนี่ย รสชาติของน้ำยำเนี่ยแล้วแต่แต่ละบุคคลเลย ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยว ชอบเค็มใส่เค็ม ชอบเผ็ดเผ็ดใส่เผ็ดเผ็ดเลย ระหว่างที่รออยู่เนี่ยนะคะ ก็ตั้งน้ำไปด้วยนะจ๊ะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะลวกกะหล่ำปีแล้วก็เนื้อหมูนั่นเองจ้า พอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นเลย ตักขึ้นเสร็จแล้วก็ ราดน้ำยำ วิธีการน่ะมันไม่ได้ราดแบบ มันไม่ได้คลุกเคล้ากัน ก็คือเราจะวางกะหล่ำปีใช่ไหมคะ ตามด้วยเนื้อหมูแล้วก็น้ำยำราดพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู insert สวยๆ แล้วเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมจ้า ข้ามไปเลยค่ะ เริ่มต้นสำหรับการทำยำไส้กรอกวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นไส้กรอกนะคะ เริ่มต้นใส่จะทำการหั่นไส้กรอกเป็นชิ้นขนาดสวยงามเลย อันนี้แล้วแต่ทุกคนว่าจะชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นเฉลียงชิ้นกลมชิ้นเหลี่ยมชิ้นอะไร หรือจะเป็นแท่งยาวสวยหรู แล้วแต่ทุกคนนะจ๊ะ เริ่มต้นเนี่ยจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยนะทุกคนนะ เราก็จะทำการลวกทั้งวุ้นเส้นและไส้กรอกไปพร้อมๆกันนะ ทีเนี้ยวุ้นเส้นน่ะ คือถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปทุกคนก็ตัดนะ เอาประมาณพอดี ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยว ชอบเค็มใส่เค็ม จะสับจะซอยจะหั่นเป็นชิ้นๆ หรือจะโขลกก็ได้นะคะสำหรับพริกขี้หนูสุก แต่คราวนี้พอพริกขี้หนูสวนเนี่ยระวังนิดนึงมันจะแสบตา เวลาทำนะทุกคนนะ โอเค วิธีการทำยำมันง่ายมาก อันนี้แล้วแต่รสมือของแต่ละคนนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรพร้อมนะคะ คือทรายจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการทำยำวุ้นเส้นไส้กรอกฝีมือทรายนั่นแหละ อาหารคาว เมนูนี้เป็นเมนูที่เมื่อแม่ไม่อยู่บ้านฉันทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคน เราไปดูวิธีการยำวุ้นเส้นไส้กรอก แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะ ข้ามไปเลยจ้า มาค่ะมาดูการตำส้มตำของทรายนะคะทรายจะเริ่มจากพริกและก็กระเทียมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอตำให้ละเอียดนะ เท่าที่แบบละเอียดได้ หรืออาจจะพอกรุบๆนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลทรายจ้ะ แต่ว่าตำพริกกระเทียมอ่ะ คือถ้าเกิดตำละเอียดมากไปอ่ะ ส่วนตัวทรายนะ ทรายว่ามันแบบเผ็ดอ่ะ ทรายก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเลยนะ บางคนอาจจะใส่น้ำตาลทรายเนี่ย ตามด้วยปูจ้ะ ปูเค็ม นึ่งนิดนึงก็ได้นะคะ ฆ่าเชื้อเขาหน่อย นึ่งแบบไม่ต้องสุกอะให้โดนความร้อน ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ด้วยเนื่องจากว่าส้มตำเส้นเล็กเนี่ย เขาจะปริมาณน้ำน้อย ทรายก็จะเติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็อาจจะปรับพวกน้ำตาล อาจจะปรับพวกน้ำมะนาว ไม่ใช่น้ำตาล หรือว่าน้ำปลา หรือว่า จะเป็นพวกน้ำมะขามเปียกเนี่ย ตามด้วยเส้นมะละกอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย สุดท้ายเลยนะคะ ทรายก็จะใส่ เส้นเล็กนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงวินาทีนี้เลยนะ ด้วยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของต้มยำหมูสไลด์น้ำข้นก็จะมีหมู3ชั้นสไลด์นะจ๊ะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่ง แล้วก็อะไรนะ พวกต้มเครื่องยำอะ เครื่องต้มยำ ประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นแม่ของทรายก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง บุบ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  พอน้ำเดือดนะจ๊ะก็ทำการปรุงรสชาติ ซึ่งมันง่ายมากสำหรับเมนูต้มยำหมูสไลด์น้ำข้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยปรุงรสตามใจชอบนะ ใส่พริกก็คือใส่ตอนนี้ก็ได้ หรือจะใส่ตอนท้ายก็ได้นะคะ พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็จะทำการชิมรสชาติก่อน ได้ที่หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ที่ก็ปรุงเพิ่ม แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ พอเดือดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใส่หมู ใส่พริกขี้หนู ชอบความเผ็ดก็ใส่ลงไปเลยตอนนั้น แล้วสุดท้ายนะคะ ก็ปิดท้ายด้วยนมข้นจืดนั่นเองจ้า เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ เมนูนี้ไม่ได้ชิมให้ดูเพราะว่าเป็นเมนูมื้อเย็นนั่นเอง ใครชอบเมนูนี้ก็ลองไปทำตามดูนะจ๊ะ ข้ามไปเจอกันท้ายคลิปเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นสำหรับการทำทะเลนึ่งมะนาวนะคะ แม่ของทรายก็จะแกะกุ้งค่ะ แล้วก็ล้างปลาหมึกค่ะทุกคน ปลาหมึกที่ล้างเนี่ยก็จะขยำเกลือนะคะ แต่ว่าสูตรของทรายเนี่ยทรายจะชอบแช่น้ำโซดา แล้วก็ล้างเกลือเหมือนกันค่ะ คืออันนี้แล้วแต่เทคนิคนะ เพราะว่ามันจะทำให้ปลาหมึกหรือว่ากุ้งมันเด้งๆนิดนึงสำหรับนึ่งหรือว่าสำหรับยำนะคะ วิธีทำง่ายมากเลย แล้วก็ส่วนผสมน้ำยำจะมีกระเทียม พริกขี้หนูค่ะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็มีน้ำมะนาว อันนี้แล้วแต่ความเผ็ด ความเปรี้ยวหรือต่างๆเนี่ย แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ แต่ว่าวิธีนึ่งของทรายเนี่ยมันจะง่ายมาก คือนึ่งด้วยกระทะไฟฟ้าค่ะ แม่ของทรายก็จะเรียงปลาหมึกกับกุ้งนะคะ เข้าไป พอเริ่มสุกเนี่ยก็จะโรยน้ำยำที่ปรุงรสไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟโรยต้นหอมผักชีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนจะลองนำเมนูนี้ไปทำกันดูนะคะ และเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ ทรายจะให้ทุกคนดูวิธีการทำเมนูทะเลนึ่งมะนาวค่ะ ข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ ดูกหมูค่ะที่เห็นอยู่นี่คือหอมแดง พริกขี้หนู ตะไคร้ข่ามะเขือเทศใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็จะหั่นทุกอย่างที่เป็นเครื่องต้มยำสมุนไพรนะ ใส่ลงไปในน้ำค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดนะ และเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าพอเดือดจัดเราทำอะไรต่อ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ใบมะกงมะกรูดเนี่ยเคี่ยวกันไป ทำความสะอาดกระดูกหมูนะจ๊ะ แม่ของทรายก็จะล้างด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกลิ่นอย่างที่บอกว่าใช้น้ำส้มสายชูช่วยได้ อันนี้แม่กำลังเลือกว่ามันเป็นชิ้นขนาดพอคำหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ชิ้นขนาดพอคำเนี่ยแม่เขาก็จะหั่นให้มันแบบพอคำประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอน้ำเดือดเนี่ยเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไป แล้วแม่ของทรายก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำมะนาวแต่ว่าเขาจะปรุงน้ำมะขามเปียกก่อนนะ แล้วก็ใส่พวกเกลือเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ แล้วก็แอบเห็นว่าใส่ขนุงคนอ <laughs> เป็นคนอรสต้มยำแหละคิดว่านะคะ ก็ปรุงรสตามชอบประมาณนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ทุบลงไปนะคะ โรยอย่างสุดท้ายเลยนะ ก็จะช่วยให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทรายให้ทุกคนดูวิธีทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปค่ะ มาค่ะยำวุ้นเส้นสไตล์บ้านทรายนะจ๊ะ ต้องขอประทานโทษถ้ามีเสียงหมาเห่าหรือว่าเสียงเครื่องบินบินผ่านนะ โอเค เริ่มต้นนะคะ ปรุงน้ำยำก่อน ก็จะมีพริกขี้หนู น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาวอะไรต่างๆเราะชอบไม่ใช่เราะชอบรสแซ่บประมาณไหนก็คือสับกันไปเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลวกวุ้นเส้น แล้วก็ตามด้วยการลวกหมูหรือว่ารวนหมูนะจ๊ะ ปรุงรสต่างๆนานา ชอบมะเขือเทศใส่มะเขือเทศ หอมแดง ต้นหอมผักชีอะไรก็เวอร์วังกันเข้าไป ใส่กันไปให้หมด มีกุ้งใส่กุ้ง กุ้งแห้ง กุ้งสดได้หมดเลยนะคะ อันนี้รสชาติสไตล์บ้านทรายเนี่ยก็จะเป็นรสชาติแบบออกเปรี้ยว แล้วก็ที่สำคัญคือวุ้นเส้นเยอะๆ จัดหนักจัดเต็ม ทำง่ายมากค่ะเมนูนี้สำหรับนี่แม่ขาดไม่ได้เลยนะ ผงปรุงรสยำ ยำวุ้นเส้นสไตล์บ้านทรายนี่ค่ะหรือว่าสไตล์บ้านเรานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ โอเค เดี๋ยวเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ มาจะตอนนี้ให้เรามาเริ่มทำเมนูต้มปลาร้าปลากระป๋องกันนะจ๊ะ เบื้องต้นก็จะมีพริกค่ะ หอมแดง ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี แล้วแม่ใส่ก็จะทำการสับซอยหั่นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต้มน้ำปลาร้ากันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะแนะนำว่าให้กินคู่กับผักบุ้งลวก อันนี้คือผักบุ้งไทยทุกคน ท่อเขาจะใหญ่ๆหน่อยนะ ไม่ใช่เรียกก้านถูกไหม ก้านเขาจะใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ดับกลิ่นคงกลิ่นคาวอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ใช้ปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยจ้าทุกคน ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ อันนี้ปลาร้าแล้วแต่ใครชอบยี่ห้อไหนจัดแจงกันได้เลย น้ำตาลก็โยนลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็โยนตะไคร้ลงไป พอโยนตะไคร้ลงไปเสร็จปุ๊บ โยนอะไรต่อ แม่ทรายนะคะก็จะใส่ปลากระป๋องค่ะพอใส่ปลากระป๋องเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน คือทรายใช้2กระป๋องนะ กินคนเดียวแต่ว่า2กระป๋อง โลภนะคะ แล้วก็ทำการปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าใครชอบความเปรี้ยวเนี่ย ก็จะให้ฟีลแบบต้มยำ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยมาบีบเอาตอนท้ายก็คือแซ่บ เอาละค่ะหลังจากที่เราใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้เดือดนะจ๊ะทุกคน แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะสำหรับขนมจีนนะ ต้มปลาร้าปลากระป๋องก็ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ชอบเมนูนี้ไหม ฝากคอมเมนต์บอกทรายนิดนึงนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะทรายให้ทุกคนดูวิธีทำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ
Sorry ass DJ.